ในช่วงเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำ โอ๊ต เด็กหนุ่มอายุราวๆ20 ปี เดินเซซ้ายเซขวากลับจากวัดแถวแถวบ้าน ที่จัดงานสงกรานต์ก่อเจดีย์ทราย ตามประเพณีเก่าแก่ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ซึ่งการเฉลิมฉลองในสมัยก่อน ไม่มีกฎข้อห้ามดื่มกินในวัด ดังนั้นมันจึงไม่พ้นที่จะมีน้ำเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง และด้วยเป็นคนที่เพิ่งหัดดื่มกินแอลกอฮอล์ไม่นาน โอ๊ตจึงกลับบ้านด้วยอาการเมาไม้กว่าคนอื่นๆ และคันนาเล็กๆที่เป็นทางลัด ซึ่งเขาใช้สัญจรอยู่เป็นประจำ ก็ดูเดินยากเดินเย็นกว่าทุกวัน ต้นหญ้า ต้นวัชพืชที่ขึ้นเลื้อยอยู่ตามข้างๆทาง ก็ขวางขาขวางเท้า จนเดินสะดุดล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายที นี่กูขอถามหน่อยเถอะไอ้ต้นหญ้า มึงหลบขากูหน่อยไม่ได้หรือไง ไม่มีน้ำใจเอาซะเลยมึงนี่ โอ๊ตบ่นพึมพำทะเลาะกับต้นไม้ใบหญ้าด้วยเสียงอ้อแอ แล้วพยายามเดินต่อ แต่ดูเหมือนแข้งขาที่อ่อนแรง และดวงตาที่หลีปลือใกล้ปิด เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์จะไม่เป็นใจให้มันเดินไปต่อ เจ้าโอ๊ต จึงเดินตุปัดตุเป๋เข้าไปหากระต๊อบหลังเล็กๆสภาพเก่าผุพังที่ถูกทิ้งร้างอยู่กลางทุ่งนาทันที หวังอาศัยพักสายตาให้หายเมาสักครู่ และทันทีที่หลังแตะถึงพื้นไม้ไผ่สีดำๆที่ใกล้จะพังอยู่ล้อมล่อ เจ้าโอ๊ตก็ผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาผ่านไปจนกระทั่งค่อนรุ่ง ฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่อยู่ในร่างกายชายหนุ่มก็เริ่มเบาบางลง ประกอบกับถูกฝูงยุงลุมถึง เจ้าโอ๊ตจึงเริ่มได้สติจากการหลับไหล มันเอื้อมมือไปลูบเกาตามแขนขาด้วยรู้สึกเจ็บคัน แต่ทว่าในขณะที่เจ้าโอ๊ตกำลังเกาแขนขาอย่างเมามันอยู่นั้น ฉับพลันมันก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อสองหูได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังกัดเคี้ยวอะไรสักอย่างอยู่ใกล้ๆกระต๊อบหลังน้อย เจ้าโอ๊ตค่อยๆยันกายลุกขึ้นอย่างช้าๆด้วยกลัวเสียงปริศนาจะรู้ตัวแล้วหนีหายไปก่อนหากพื้นไม้ไผ่เสียดสีกันจนเกิดเสียงดัง แต่ขณะที่ชายหนุ่มกำลังจดจ่อพยายามยื่นหน้าชะเง้อมองลอดช่องผ่านฝาตับจากที่ผุกร่อนเป็นช่องโหว่อยู่นั้น ฉับพลัน สิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิด มันก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อซี่ไม้ไผ่ถูกกดทับจนหักดังกรอบ ในขณะที่หน้าของเจ้าโอ๊ตกำลังแนบอยู่ตรงช่องพอดี แต่แล้วชายหนุ่มก็ถึงกับขนลุกซู่ตาเบิกกว้าง ตะลึงงันแข็งค้างไปชั่วขณะ เมื่อมีใบหน้าเหี่ยวย่นในตาขาวขุ่นผมเผ้ายุ่งเหยิงรุงรัง ซี่ฟันแหลมเล็ก คาบกัดหนูนาตัวโตในสภาพไส้ทะลักห้อยร่องแร่งตายคาปากทะลึ่งโผล่พรวดขึ้นมาอย่างกระทันหัน และเมื่อตาต่อตาประสานกันอย่างไม่ได้ตั้งใจในระยะห่างกันแค่ฝากระต๊อบกั้น เจ้าโอ๊ตก็ถึงกับผงะถอยด้วยความหวาดกลัวสุดขีดไอฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่พอจะมีหลงเหลืออยู่ก่อนหน้านี้หายไปเป็นปลิดทิ้ง เจ้าโอ๊ตกระเถิบถอยอย่างรนรานจนหลังติดกับข้างฝาอีกด้านด้วยความตื่นกลัว ในใจอยากจะตะโกนบอกขอโทษที่ทำไม้หักเสียงดังจนมันตกใจและรบกวนการกินของไอ้ผีร้าย แต่วินาทีนี้มันคงไม่ฟังแล้ว เพราะหัว และก้อนลำไส้ขดโต พร้อมกับลำแสงสีเขียวนวลๆที่สว่างวาบวาบ กำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาเขาอย่างดุร้าย เฮ้ย กระสือ เจ้าโอ๊ตอุทานเสียงสั่นเครืออยู่ในลำคอแล้วกลั้นใจตะคอกขู่ออกไป อย่างไม่รู้จะทำอะไรดีไปกว่านี้ อย่าเข้ามานะโว้ยถ้าเข้ามากูเตะไส้ขาดนะมึง แต่ทว่าแทนที่นางผีกระสือจะกลัวแล้วหนีไป มันกลับพุ่งพรวดลอยวูบเข้าใส่อย่างรวดเร็ว เจ้าโอ๊ตไม่มีเวลาคิดตริตรองหรือหาวิธีรับมือนางกระสือโมโหหิวอีกแล้ว มันลุกพรวด แล้วทะยานพุ่งกระแทกจนฝากระต๊อบที่ผุพังหักลงมาทั้งแถบ แล้วหลับหูหลับตาโกยอ้าวอย่างไม่คิดชีวิต และด้วยเพราะความมืดประกอบกับพื้นดินขรุขระไม่เรียบเตียนมันจึงสะดุดเข้ากับก้อนดินจนล้มคว่ำไม่เป็นท่า เจ้าโอ๊ต รีบลนลานยันกายลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หวังวิ่งหนีเพื่อทิ้งระยะให้ห่างจากนางกระสือร้าย แต่ทว่า ยังไม่ทันที่โอ๊ตจะได้ก้าวขาออกวิ่งอย่างที่คิด นางกระสือบ้าเลือด ก็ทะยานเข้ามาขวางหน้าในระยะประชิดซะก่อน และโดยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมันอ้าปากกว้างโชว์ให้เห็นซี่ฟันที่มีคราบเลือดและเศษชิ้นเนื้อส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง พุ่งถลาเข้าหาเจ้าโอ๊ตอย่างดุร้ายหมายฝังคมเขี้ยวลงตรงเส้นเลือดใหญ่ แล้วดูดกินให้หายอยาก ชายหนุ่ม ถึงกับตาเหลือกลานถอยหลังกลูดจนล้มก้นกระแทกพื้นดังปัก และนั่นจึงทำให้เขารอดพ้นจากการกัดงับของนางกระสือไปได้อย่างฉิวเฉียด เจ้าโอ๊ตไม่รอตั้งหลักลุกยืนให้เสียเวลารีบคลานสี่ขาตะกุยดินกระเสือกกระสนพาร่างหนีตายอย่างทุลักทุเล ส่วนนางกระสือจอมโหดก็ลอยตามมาอย่างกระชั้นชิด มันไม่ปล่อยให้เจ้าโอ๊ตมีเวลาได้หายใจหายคอหรือตั้งหลักแม้แต่วินาทีเดียว ตอนนี้ ความตายกำลังไล่หลังชายหนุ่มมาติดๆและด้วยเพราะความกลัวมันถึงขีดสุดจึงทำให้เจ้าโอ๊ตตัดสินใจฮึดสู้ขึ้นมาในทันทีเพราะถ้าเอาแต่หนีคงหมดแรงในไม่ช้า และเมื่อถึงตอนนั้นเขาคงถูกนางกระสือไล่ตามมาดูดกินเลือดจนหมดตัวแน่ๆถ้ามันจะตาย กูขอสู้ให้รู้ดำรู้แดงสักตั้งแล้วกัน โอ๊ตคิดในใจ แล้วหันขวับสาวหมัดเต็มวงสวิงใส่เข้าหน้าเหี่ยวย่นที่ถาโถมเข้ามาหาเต็มแรง และด้วยเพราะความผลีผลามพุ่งทะยานเข้าใส่โดยไม่ระวังตัวมันจึงทำให้หมัดที่แข็งกระด้างจากมือคนใช้แรงงานที่สาวใส่สวนปะทะรุนแรงและหนักหน่วงเป็นทวีคูณ จนร่างนางกระสือถึงกับปลิวหวือล่วงผลอยลงไปนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ที่พื้น เมื่อเจ้าโอ๊ต ปล่อยหมัดจนนางกระสือสิ้นฤทธิ์แล้ว มันก็ไม่รอช้ารีบหันหลังโกยอ้าว เพราะกลัวนางกระสือต่างถิ่นจะฟื้นขึ้นมาไล่ล่าเขาอีก แต่ทว่าขณะที่เจ้าโอ๊ตกำลังตั้งหน้าตั้งตาซอยเท้าถี่ยิบเพื่อให้ถึงบ้านเร็วที่สุดอยู่นั้น ฉับพลันมันก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาในทันทีเมื่อเห็นแสงไฟสีแดงอมส้มเหมือนไฟฉายที่ฐานเริ่มอ่อนแรงพุ่งตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็ว พ่อออกมาตามแน่ๆเลย เจ้าโอ๊ตคิด พร้อมกับเร่งรีบวิ่งเข้าไปหาแสงไฟด้วยความดีใจทันที แต่แล้ว ชายหนุ่มก็ต้องหยุดชะงักกึก ขนหัวลุกชูชัน เมื่ออยู่ในระยะประชิด จนเห็นบุคคลที่ทะยานเข้ามาได้อย่างชัดเจน เฮ้ย ผีโพง โอ๊ตอุทานลั่น พร้อมกับผงะถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเห็นว่าชายแปลกหน้าที่มีดวงไฟสีส้มสว่างวาบออกมาจากโพรงจมูก มันไม่ใช่พ่อของเขาอย่างที่คิด แต่มันกลับเป็นผีร้าย หน้าตาบิดเบี้ยวผิดรูป น่าเกลียดน่ากลัว หัวโล้นเตียนโล่ง ไม่มีผมหลงเหลือสักเส้น ส่วนตาทั้งสองข้างก็เหลือกถลนขาวโพลน ริมฝีปากดึงรั้งหุบไม่ลง จนมองเห็นฟันแหลมคมทุกซี่ได้อย่างแจ่มชัด เจ้าโอ๊ต ยืนขาแข็งตัวชา สมองทุกส่วนหยุดสั่งการไปชั่วขณะ เมื่อเห็นไอ้ผีโพง เดินเสยะยิ้มเข้ามาหา ด้วยท่าทางดุร้าย นี่มันเป็นคืนหลอนวันโหดหรือไงวะ หนีกระสือมาได้ ยังมาเจอผีโพงอีก พวกมึงหิวโหยมาจากไหนกันวะเนี่ย เจ้าโอ๊ตคิดได้แค่นั้น มันก็ถึงกับตาเหลือกลาน เมื่อไอ้ผีร้าย กางกรงเล็บดำคล้ำแข็งแรง กระโดดเข้าใส่อย่างรวดเร็ว หมายเจาะกระชากเนื้อตรงคอของชายหนุ่ม ให้เส้นเลือดใหญ่ขาดตะบั้น ซึ่งในตอนนี้ เจ้าโอ๊ตก็ดูจะหมดแรงสิ้นหวัง ที่จะวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เพราะขาแข้งมันไม่เป็นใจ แต่แล้วเหมือนดวงของเจ้าโอ๊ตยังไม่ถึงคาด เมื่ออยู่ดีๆ ไอ้ผีโพงก็หยุดชะงัก แล้วเปลี่ยนใจหันขวับ วิ่งหายลับไปในทิศทางที่เจ้าโอ๊ตเพิ่งวิ่งหนีมา ชายหนุ่ม ไม่โง่ยืนรอหาเหตุผลใดๆ มันรีบวิ่งลากขาอ่อนแรง กลับบ้านอย่างร้อนรน และทันทีที่ถึงเรือน มันก็กระโดดขึ้นบันไดแบบไม่ต้องนับขั้น จนบ้านหลังเล็กๆ พื้นกระดานบางๆไหวยวบ พ่อแม่ของเจ้าโอ๊ตที่นอนหลับสนิทถึงกับตกใจตื่น พากันลุกพรวดพลาด แล้วรีบมุดมุ้งออกมาจุดตะเกียงถามไถ่เสียงดัง แต่เจ้าโอ๊ตก็เอาแต่นอนคลุมโปงตัวสั่นเทา ไม่สามารถบอกเล่าเหตุการณ์อะไรได้เลย ดังนั้น พ่อกับแม่ของมันจึงได้แต่นั่งเฝ้ารอจนกระทั่งเช้า และทันทีที่ชายหนุ่มคลายความตื่นกลัวลง เขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังอย่างละเอียด เฮ้ย หมู่บ้านเราไม่เคยมีเรื่องผงเรื่องผีมาก่อนเลยนะ แล้วนี่มีทั้งผีโพง มีทั้งผีกระสือ มันยังไงกันวะเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้การแล้ว ข้าว่าเราคงต้องไปปรึกษาหลวงพ่อมิ่ง เผื่อท่านจะมีหนทางชี้แนะ แล้วถือโอกาส พาเจ้าโอ๊ตไปให้ท่านรดน้ำมนต์เรียกขวัญซะเลยทีเดียว พ่อเจ้าโอ๊ตเอ่ยขึ้นอย่างกังวลใจ และหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จสรรพ สามพ่อแม่ลูก ก็รีบเร่ง พากันไปหาหลวงพ่อมิ่ง อาจารย์วัดประจำหมู่บ้านทันที แต่แล้วพวกเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นชาวบ้านที่คุ้นหน้าราวๆเกือบ20 คนกำลังสาละวนกับการจัดพิธีงานศพ นี่งานศพใครล่ะหลวงพ่อ ประเดิมศพแรกหลังสงกรานต์เลยนะ พ่อเจ้าโอ๊ตเอ่ยถามหลวงพ่อมิ่งที่ยืนสั่งงานอยู่ใกล้ๆ ศพยายแย้ม ญาติของนางเพลินเขาน่ะ เห็นว่ามาเที่ยวหาช่วงสงกรานต์ แต่อยู่ๆก็นอนตายในสภาพหน้ายุบเหมือนโดนใครต่อย พอถามนางเพลินว่าแกออกไปทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า นางเพลินก็เล่าให้ฟังว่า ยายแย้มกับผัวแก บ่นว่าง่วงนอน แล้วก็รู้สึกเพลีย จึงขอไปนอนก่อน ซึ่งทุกคนก็เข้าใจ เลยบอกให้แกขึ้นไปนอนบนห้อง ส่วนนางเพลินกับลูกผัว ก็กางมุ้งนอนตรงนอกชาน แต่ไอ้เรื่องว่าแกจะออกไปไหนหลังจากนั้นหรือเปล่า นางเพลินบอกไม่รู้ เพราะพากันนอนหลับสนิท มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนรุ่งเช้าเลย หลวงพ่อกล่าว หลวงพ่อ พวกผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง พ่อของโอ๊ตกระซิบบอกหลวงพ่อ แล้วหลังจากนั้นเจ้าโอ๊ตก็รับหน้าที่เล่าเหตุการณ์เมื่อคืน ให้หลวงพ่อฟังอย่างละเอียด และทันทีที่หลวงพ่อฟังจบ ท่านก็เหลียวมองไปรอบๆ เหมือนกำลังค้นหาใครสักคน หลวงพ่อมองหาใครเหรอครับ โอ๊ตเอ่ยถามอย่างสงสัย อาตมามองหาตาสำรวย สามียายแย้มน่ะสิ เมื่อกี้ยังเห็นแกอยู่แถวๆนี้นี่นา หรือว่าสองผัวเมียนั่น เป็นกระสือกับผีโพงจริงๆ ผมว่าใช่นะหลวงพ่อ เขาอาจเห็นพวกผมแล้วเกิดกลัว ว่าจะจำเขาได้ เลยรีบหลบหน้าไป ซึ่งมันก็คงใช่อย่างที่เจ้าโอ๊ตคาดเดา เพราะตั้งแต่วันนั้น จนกระทั่งจบงานศพ ตาสำรวยก็ไม่โผล่หน้ามาร่วมงานอีกเลย และเมื่อสอบถามรายละเอียดจากนางเพลิน ก็รู้ว่าสองผัวเมียเป็นแค่ญาติห่างๆ ซึ่งตอนแรกนางเพลินก็แปลกใจ ที่จู่ๆทั้งคู่ก็โผล่มาหา โดยไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า พอไทยถาม ก็บอกแต่ว่ามาเที่ยวแถวนี้ เลยแวะมาหา เฮ้อ ไม่เป็นไรยายแย้มแกหมดเวรหมดกรรมไปแล้ว เหลือก็แต่ตาสำรวยนั่นแหละ ที่ต้องเร่ร่อน ใช้เวรใช้กรรม จนกว่าจะสิ้นอายุไข หลวงตากล่าวด้วยน้ำเสียงเนิบช้า และนี่คือเรื่องสยองขวัญที่พวกเราตั้งใจ เล่าให้ทุกคนฟังค่ะ